ฮัลโหลสวัสดี้ค่ะ
โอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เจีย
โอ้
ผมเนาะ
เป็นจังไดล่ะสวัสดีเซียนบุรีรัมย์
ครับผม
สวัสดีเซนบุรีรัมย์ครับ
เอ้าเสียงทำไมไม่มา
ครับ
เสียงมีไหม
มีไหม
เสียงได้ไหมเอาขวดน้ำมาหน่อยสิมหาเฮงเดี๋ยวได้เดี๋ยวนะทดสอบเสียงอยู่ เสียง วันนี้ฝนตก
โอ้ครับผมอ้าวฝนตกเหรอ
อ่าฝนตกนิดหน่อย
ครับผม
โอ้โห เลขเทวดาบอก เกือบมันแตกสามตัวเจ็ดสามหนึ่ง
เป็นไงครับโชคหมานบ่พี่
อืม
งวดนี้งวดนี้พลาดครับผมงวดนี้พลาดเลขเทวดาพลาดครับผม
โอ้
โอ้ยแต้มเดียวแต่
ย
FC เลยเสียดายค่ะ FC บุรีรัมย์
เกือบเป็นสามตัวเลยเนาะ
อ่าถ้าเจ็ดสามศูนย์เนี่ยเจ็ดสามหนึ่งน่ะ
ผมก็คิดว่ามันกี่มาเจ็ดสามหรือว่าเจ็ดหนึ่งประมาณเนี่ย
เนาะ
ครับผม
พอดี ธรรมดาแล้วเนาะอันเพิ่นกัไอ้ถ้าแม่นผู้ใดมีโชคมีลาภก็ซื้อขึ้นซื้อลงกับ
อืม เออ
ได้อยู่ครับ
ครับผม
แม่นซื้อขึ้นซื้อลง
ผู้ใดเรา ซื้อซื้อเจ็ดสามหนึ่งมันบ่มีเจ็ดสามหนึ่งผู้ก็ซื้อหกสามหนึ่งเขาก็ได้เลขท้ายด้วย
โอ้
เออโอ้
ครับผม
เอาเหรอโอ้เลขท้ายสามแมนแมนมีมีสามหนึ่งอยู่ท้ายสามตัว
เลขเลขท้ายสามตัวหมุนข้างที่สองมันมีอหยังสาไอ้หกสามหนึ่งไหมครับ
ครับผม
โอ
กับพากันพวกกับพากันได้อยู่ไอ้หกสามหนึ่ง
้ โอ
หาเจ็ดสาม้หนึ่งบ่มีเจ็ดได้หกสามหนึ่งเฉย
อืม
โอ้ดวงโอ้ดวงดวงเพิ่นได้เสียมลีลำเนาะ
โอ
ดวงครับแข้งบุญแข้งบาดสถานแข้ง
้
แมนแมน
บ่ได้อีหลีครับผม
เออ
แมนแมนมันเป็นมันเป็น
วัด
ครับ
แนวทาง
วัดเสียวน้ำวัดเสียวน้ำ
อืม
เกิดมันโอ้
ครับเดี๋ยวขนาดครับขนาดตั้งในตัวแดงๆก็ยังเฉียบแต้มหนึงเฉย
ครับผม แมนแมน อ่า
โอ้
โอ้
อืม
แต่เห็นว่าไอ้ออกเจ็ดสามหนึ่งมานี่คือสีล้านแตกคักที่หรอกครับ
โอ้ยบ่ว่าแล้วเนาะเจ็ดสามหนึ่งนะ
โอ้หายากหายากอยู่
เพราะว่าผู้ใดครับผม
หรือว่าแม่นครับแม่นแม่น
เพิ่นก็เพิ่นเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นก็ให้ให้งามอยู่เลขอ่ะ
ครับ
ครับผม
อืมค่ะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิขอไม้ดอกครับงวดนี้ครับ
โอ
แมน้ แมน
ผม
เอาเอา FC อ่าติดตามไว้ได้อพี่น้องเด้อเนาะเรียกเทวดา
แมน
ครับอ่าอันนี้เลขคำนวณแล้วครับวันที่หนึ่งตุลาครับ
มาให้ครับ อ่า
อ้าวหนึ่ง
ผม
อันนี้
ตุลาเตรียมแล้วค่ะ
มาแล้วครับผมเซียนบุรีรัมย์
หนึ่งตุลาคมนะ
เนาะ
นะเดี๋ยวจะจดก่อนเซียน
ครับผมเป็นแนวทางนะครับผม
มาแล้วแนวทางเซียนบุรีรัมย์
เอ่อ ครับผมบนเด่นที่สี่ครับผม
ครับผม
บน เด่นสี่
เด่นสี่
ค่ะ
ครับผม
กาไม่ออกเลยเซียนบุรีรัมย์
เอ่อ ผู้ชุดครับผม
ครับคู่ชุด
ค่ะจับคู่
บนเด่นสี่แล้วพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เอ่อมีสี่ศูนย์
อืม
สี่แปด
สี่สี่ศูนย์
สี่ โอ้สี่ศูนย์สี่แปด
สี่แปดค่ะ
ครับผมแล้วก็แปดศูนย์แปดห้าครับผม
แปดศูนย์แปดแปดห้ามาอีกแล้ว
ครับผม
ครับผม
อืม
ครับเอ่อตัวเด่นก็เด่นไปที่ ไอสี่ศูนย์
อ๋อ เด่นไปที่สี่ศูนย์นะคะ
แล้วก็แปดสี่สี่แปดนะครับสี่แปด
สี่ศูนย์สี่แปด
ครับผม
ครับผม
ครับเอ่อส่วน ส่วนสามตัวก็
สามตัว
ครับผมสี่แปดสี่ศูนย์ครับผม
โอ้โห
แปดสี่ศูนย์
โอ้แปดสี่ศูนย์พี่น้องงวดนี้เด็ดมากแสสุดสามตัวเส้นบุรีรัมย์ครับ
ครับ เอ่อล่างครับผมล่าง
อ่าชุดล่างครับ
เลขล่างครับผมเด่นไปที่สอง
ล่างเด่นสอง
รองหนึ่งครับผม
ฮะ
เด่นสองรองหนึ่งครับผม
โอ้ร่องหนึ่งนี่ตัวร่องน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
เด่นสองล่องหนึ่งได้อพี่น้องสำหรับล่างครับผมเนาะ
เอ่อพูดชุดครับผม
จับคู่ชุด
ค่ะ
พูดชุดสองเก้าสองแปด
เดี๋ยวนะสองเก้า
สองเก้ากับสองแปด
สองแปดหลักสอง
ครับผม
เอ่อแล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งแปดครับผม
หนึ่งเก่ามาอีกแล้วพี่น้องยี่สี่หนึ่งเก่ากับหนึ่งแปด
โอ้ ตัวหนึ่งร่องนะพี่น้องเด้อ
เอาเอาหนึ่งร่องอ๋อพี่
เด่นสองอยู่ครับผมเนาะเด่นสองรองหนึ่งเนาะอ่าโอ้หน่อยหางอยู่เลยพี่
โอ้
แล้วก็สามเก้าสามแปด
น้องนี่ โอ้สามเก้าสามแปด
สามเก้าสามแปด
อืม
ครับผม
สามแปด
สามเก้าสามแปด
ครับตัวเด่นก็คือสองสองเก้ากับหนึ่งเก้าครับผม
สองเก่าบ่ตัวเด่น
หนึ่งเก้า
สอง
กับสองเก้า
โอ
ครับสอง้
เด่นล่าง
ล่างครับผมล่าง
อ่ะ
ครับผม
ล่าง
เด่นล่าง
ครับผม ตัวตัวเด่นสุดก็คือสองเก้าครับผม
อืม
เด่นค้าคักสองเก่าแดงจึงคือ
โอ้ เด่น double เด่นเนาะพี่น้องก็คือสองเก้า
ก็งวดนี้ FC ท่านใดที่รอเลขเทวดาก็เดี๋ยวผมจะไปขอท่านก่อนให้ท่านมาบอกก่อนนะครับเนาะ
ครับผม
อืม
ให้ รอครับผมเอ่อถ้าใครซื้อเป็นเลขเทวดาท่านจะไม่บอกตรงนะครับ
เนาะ
อืมครับผมแมนแมน
ท่านก็เคยบอกหลายครั้งว่า ถ้าบอกไปตรงมันมันมันผิดศีลครับผมคือ
ครับ
อืมแม่นอีหลีค่ะเซียนบุรีรัมย์
ไอ้คนที่ไม่มีโชคคนที่ไม่มีโชคจะให้ถูกหวยมันก็เป็นไปไม่ได้แล้วครับเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ครับผม
อยู่อยู่ที่บุญวาสนา ไอ้คนที่มีโชคจริงๆเขาถึงจะได้
ครับผม
ส่วนคนที่เอ่อบุญยังไม่ถึงก็ มันจะซื้อไปมันก็จะเคลื่อนไปเคลื่อนมาอย่างนี้เลยครับ เพราะว่า
เคลื่อนมาเคลื่อนไปอยู่นะ
เออ
ครับ
โอ้ยเจ็ดโค้งสุดท้ายหมดแล้วพี่น้อง FC
แต่ว่าก็ตัวแดงตัวเล็กๆเนาะเซียนบุรีรัมย์บวกอยู่เนาะ
โอ
ครั้บผมเข้าข้อเจ็ดสามหนึ่งมาตัวแดงๆก็คงจะ
อ่า
แตกคนละหลายล้านอยู่
โอ้ย
อ่า เอาเอาลองงวดนี้ลองงวดนี้เนาะพี่เนาะ
แมนแมน
ก็รอนี้ก็รอนะครับ FC ทุกท่านครับผม
อ่า ครับผมเนาะ
อ่า
ก็วันนี้ก็วันที่หนึ่งก็ให้ FC เฮงๆปังๆครับ ในงวดวันที่หนึ่งตุลานี้ครับผม
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่าน สวัสดีครับพี่เจี๊ยบพี่มหาเฮง
ครับผมเนาะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอ้าว
ครับผม
ค่ะค่ะอ่าค่ะ
เอาเอ่อตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
เนาะตามนั้นครับ
ค่ะ
เอาครับผมเนาะอ่าก็ตามนี่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางเซียนบุรีรัมย์ให้มาตองวัดครับผมเนาะอ่าฉิวเฉียดได้อพี่น้องฉิวเฉียดเลยเนาะเจ็ดสามหนึ่งเนาะอ่าครับเป็นเจ็ดสามศูนย์แตกสนั่นเลยพี่น้องเนาะเอาอย่าพลาดสำหรับวันนี้ อันนี้เป็นสูตรเด้อพี่น้องเด้ออ่าสูตรบนเด่นสี่เนาะให้มาก่อนไข่เลยทีเดียวเนาะเน้นสี่ศูนย์สี่แปดแปดศูนย์แปดห้าครับผมเนาะแล้วก็สามตัวแปดสี่ศูนย์โอ้แอดมินได้ยินอ่าแปดสี่ศูนย์สะอึกเลยพี่น้องเนาะเลขลับเจใหญ่เพิ่นมาว่าหันละตัวนี้แหละพี่น้องเนาะโอ้มาหักหลังแล้วงวดนี้เนาะก็บ่รู้ว่า เอาตามต่อเด้อพี่น้องเด้อแปดสี่ศูนย์สุดสามตัวเป็นสูตรของเซียนบุรีรัมย์ครับเนาะแล้วก็ล่างเด่นสองรองหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งครับเนาะมีสองเก้าสองแปดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสามเก้าสามแปดเนาะแต่ว่าเพิ่นเด่นอ่าสองเก้าล่างเด้อพี่น้องเด้อไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะล่องหนึ่งเก้าอ่าสองเก้าหนึ่งเก้าเด่นหนึ่งเก้าเนาะเดี๋ยวอ่าสำหรับเลขเทวดาครับผมเพิ่นก็จะไปขออีกครั้งเนาะตั้งแต่จังรอติดตาม อ่าไปกับทางช่องเด้อพี่น้องเด้อเซียนบุรีรัมย์เนาะอ่าเจ้าเก่าเจ้าเดิมของแท้เด้อพี่น้องเด้อให้มาแล้วผู้ใดมัก ตัวใดพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะอย่าลืมเลขเทวดาอ่าเพิ่นฟันได้เพิ่นสิมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะบ่แน่เคยแตกสามตัวมาพี่น้องงวดนี้เนาะบ่มาลุ้นว่าสิตรงกันบ่สังเกตบ่พี่น้อง เลขเทวดาเพิ่นฝันน่ะเนาะก็สิตรงกันคล้ายๆกับเลขสูตรพร้อมก็ที่ผ่านมาก็ตรงกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ71นะอ่าเพราะว่าเพิ่นให้731นะอ่าใกล้เคียงกันอยู่ เอาขอให้มีโชคมีชัยมันหมานสุขูสุขคนนะพี่น้องเด้อผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเสียนวีรัมย์ครับผมเนาะเอาแปดสี่ศูนย์เน้นเน้นสี่ศูนย์สี่แปดมาไหมงวดนี้เนาะอ่าสำหรับอ่าแนวทางเซียนบุรีรัมย์ครับผมเนาะขอบคุณเพิ่นหลาย ๆ ที่เพิ่นให้มากับทางช่องอ่าถือว่าแม่นยำอีกผู้หนึ่งที่กันเซียนกระไดเนาะพี่น้องเด้ออ่าปีนี้อ่าหลุด ก็มี แต่ว่าเข้าหลายกว่าพี่น้องเนาะถือว่าแม่นอ่าผู้ใดสถิตินะอ่าแน่นอนเนาะครับเนาะเอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้ออ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้อ่าเซียนบุรีรัมย์ครับผมเนาะของแท้เท่านั้นเนาะอ่าพิจารณาเบิ่งเฮาฟังอ่าน้ำเสียงเพิ่นก็รู้เนาะพี่น้องเด้ออ่าตามนั้นครับผมขอให้มีโชคมีชัยอ่าผู้ใดมักตัวใดจัดตัวนั้นอ่าขั้นคัดกับพานเนาะ ทางช่องหาแนวทางฝากคนพี่น้องเนาะบ่ได้สนับสนุนการเล่นพนันใด ๆ ทั้งสิ้นเนาะพี่น้องเด้อไปหาหยิบไว้ครับผมเนาะถ้ามีโอกาสตตีมาขายก็หาหยิบไว้เนาะล่างคือล่างเนาะสองเก้างวดนี้ ลองดูว่าจะดังไหมเนาะพี่น้อง ขอให้มีโชคมีชัยไปก่อนสวัสดีครับ